สวัสดีค่ะ พบกับผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้ผึ้งจะมาอัปเดตรถให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะรถที่จะมานำเสนอและอัปเดตให้นะคะ Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง 2.4V นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นรถปี 17 นะคะ เราขายอยู่ที่ 989,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าเดิมๆสีเดิมโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ ลูกค้า นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นะคะ มีคิ้วให้แล้วนะคะคิ้วกันสาดให้นะคะ นี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ โลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะป้ายเดี๋ยวเราเปลี่ยนเข้ากรุงเทพให้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีปัญหา นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า มีปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ตรงนี้ไมล์แท้ตรวจสอบศูนย์ได้นะคะ ลูกค้าจอ Airbag ABS พร้อมนะคะนี่ สวยงามมากนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ แอร์3ตอนนะคะ รถใหม่มากนะคะ ลูกค้านี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้อีกหน่อยนึงนี่ตัวนี้นะคะ เป็นปลั๊กนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ชาร์จแบตได้สบายๆเลยนะคะ เป็นปลั๊กอย่างนี้นะคะปลั๊กบ้านอย่างนี้เลยนะคะ นี่ สวยๆกันเลยนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ มองหารถใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้เพิ่งต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ